สวัสดีผมวันนี้มาอยู่ในเกม Big Time นะก็สำหรับใครที่มีตั๋ว ทองกันอยู่ก็น่าจะเล่นกันอยู่ตอนนี้นะครับแล้วก็ตั๋วเงินนะครับจะให้เล่นวันที่ 10 นี้แล้วนะเหมือนกับว่าถ้านับตาม เวลาที่เขาให้เล่นเนี่ยคือตั๋วเงินได้เล่นเร็วกว่า 1 สัปดาห์นะครับจากที่เขาบอกให้ตั๋วทองเล่น1-4 สัปดาห์ตอนนี้เหลือแค่ 3 แล้วมั้งนะครับตามที่ตารางเวลาที่เรานั่งดูกันอยู่นะครับทีนี้วันที่ 10 นี้ตั๋วเงินจะได้เล่นคลิปนี้จะเป็นการสอนที่จะเอาตั๋วออกมาใช้เล่นนะครับก็อาจจะทำช้าไปนะสำหรับใครที่อยากจะเล่นก็น่าจะถอนกันเป็นแล้วแต่ใครที่ยังไม่ได้ถอนก็มาดูคลิปนี้ก็ถือว่าทำประมาณนี้ก็ถือว่าได้นะครับได้นะก็ขออนุญาตสาธิตการถอนตั๋วของตัวเจดนะเอามาเข้าในตัวของ Marketplace เข้ามาในเกมแล้วกันเพราะมันเอาไม่สามารถเอามาขายในตัวของ Marketplace ใน Big Time ได้นะอันนี้เขาสงวนไว้สำหรับคนที่ซื้อใน Marketplace ของ Big Time เท่านั้นที่มาขายใน Marketplace ของ Big Time ได้นะครับดังนั้นคนที่ซื้อจากที่อื่นเนี่ยไม่อนุญาตให้เอามาขายดังนั้นก็เลยเห็นว่าราคามันอาจจะแตกต่างกันอยู่แต่จริงๆก็ไม่ได้มีผลอะไรเพราะว่าถ้า จะซื้อมาเล่นนะครับก็เอามาจากที่ถูกๆดีกว่านะครับผม ก็ตามนี้นะครับอันนี้คือราคาที่เขาประกาศขายตั้งแต่ช่วงแรกๆแล้วก็ใครที่ดึงกันมาก็จะได้โฟโม่ไปสักพักแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ราคาปรับมายังราคาที่ถูกลงเยอะเลยนะครับผมแต่ก็คือว่ายังราคาที่แพงอยู่แหละเพียงแต่ราคาตั๋ว VIP เจดเนี่ยถูกลงไปเยอะ <laughs> ซึ่งถ้าราคาตลาดตอนนี้มันอยู่ที่ 3,000 กว่าบาทเองนะครับจากที่เราซื้อกัน179คูณ34นะครับก็คือ 6,000 นะครับตอนนี้ราคาในตลาด Binance เนี่ยมันอยู่ประมาณ 3,000 กว่าๆนะครับผม มาดู นี่ฮะประมาณเกือบ 4,000 นะครับผมถูกสุดอยู่นะครับก็สำหรับใครที่สนใจจะเล่นก็ ไม่เสียหายถ้าจะเก็บตัวนี้ไว้แล้วถ้าตัวอยากจะเล่นตัวอีกวันที่ 10 นี้ล่ะก็ตัวของ Silver นะ ก็จะมาประมาณ 25,000 โดยประมาณนะครับนี่ราคานี้ก็ถูกลงมาจากที่เคย FOMO ไปเยอะมากประมาณเท่าตัวเลยแต่ถ้าเจดนี่คือถูกไปแล้วนะครับขาดทุนไปแล้วผมเคยถือเจดอยู่ราคา 14,000 15,000 ตอนนั้นไม่ขาย นะครับ จนคืออยากเล่นจริงๆไงอยากได้คอนเทนต์นะครับ จริงๆก็ขายแล้วซื้อใหม่ก็จะคอนเทนต์ดีกว่านี้นะ <laughs> โอเคแต่ไม่เป็นไรนะครับเสียแล้วเสียไปนะครับการลงทุนเป็นความเสี่ยงทุกอย่างจริงๆนะในเรื่องของ NFT นะครับต่อไปก็เป็นวิธีการที่มาบอกว่าวันไหนที่จะได้เล่นนะวิธีการก็ไม่ได้ยากนะครับคุณสามารถจะมาดูตรงนี้หรือถ้าไม่อยากทำก็มาดูคลิปนี้ก็ได้นะครับผมคุณสามารถเข้ามาที่ตัวของ bigtime.gg ตรงนี้นะครับ แล้วเชื่อมต่อกระเป๋ากดไปที่ Marketplace แล้วก็นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อของคุณให้ถูกต้องนะครับตอนนี้ก็ลงทะเบียนเชื่อมต่อให้ถูกต้องนะเสร็จแล้วคุณมากดตรงนี้ นะครับก็กดตรงนี้ ก็กดตรงนี้ กดตรงนี้ นะครับ ทีนี้ นี่ตั๋วผมนะเดี๋ยวผมจะยัดคลิปการถอนตั๋วนี้นะครับลงไปจากตรงนี้ใกล้ๆตรงนี้หลังนี้เลยนะวิธีการถอนตั๋วนี้นะครับแต่ขออธิบายตรงนี้ก่อนนะครับผมว่าวิธีการที่จะเล่นแต่ละสัปดาห์เป็นยังไงนะก็ตามนี้ตามเวลาที่เขาไว้เล่นถ้าดูตามเวลาตรงนี้นะครับ4สัปดาห์ที่ตั๋วทองได้เล่น แสดงว่าถ้าเขาเล่นวันที่19เมื่อกี้จริงๆมันจะจบวันที่17ถึง18 19ราวๆนั้นแต่กลายเป็นว่าให้เล่น ให้ตั๋วเงินได้เข้ามาเล่น ถ้าผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับตามที่ผมเข้าใจคือประมาณนั้นก็แสดงว่ามันเร็วกว่าไป1สัปดาห์นะครับผม ก็จากจริงๆก็จาก4ก็เหลือ3แล้วกันนะครับทีนี้ก็ตรงอื่นก็ตรงหมด ถ้าตรงหมดแสดงว่าวีคอื่นๆมันจริงๆมันก็แค่1ถึง9วีคนะ ประมาณนั้นนะครับ คือมาดูตรงนี้ตรงนี้นะนี่19วันตั๋วทองได้เล่นนะครับ19นะครับสัปดาห์ที่นี่19 April สัปดาห์ที่1สัปดาห์ที่2สัปดาห์ที่3วันที่10นะครับแล้วก็ นี่คือตั๋วเงินได้เข้ามาเล่นนะครับ สัปดาห์ที่1สัปดาห์ที่2สัปดาห์ที่3นะครับนี่ตัวนี้ได้เล่นแล้วก็ตัวนี้ได้เล่น ตั๋วของเกตได้เล่นนะ31สัปดาห์ที่1สัปดาห์ที่2 2สัปดาห์แล้วก็ตั๋วของรูบี้ได้เล่นนะครับ จบวันที่21นี่คือ ลำดับเวลานะครับแสดงว่าเขาจะปิดเซิร์ฟเวอร์กี่วันก็ไม่รู้นะแล้วก็ให้เล่น ตัวของ Open วันไหนก็ไม่ทราบนะครับทีนี้ก็น่าจะปิดเซิร์ฟเพื่อพักสักแป๊บหนึ่งเพื่อจะปรับปรุงระบบที่เป็น bug ต่างๆที่เขาได้เจอนะครับผม ตามนี้แสดงว่าตั๋วของโกนะครับจะได้เล่น จากปกติเนี่ยน้อยกว่าสัปดาห์หนึ่งแล้วก็ปล่อยให้ตั๋วทอง ตั๋วของ Silver มาเล่นนะ แต่ตั๋วทองก็ได้เล่นทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะครับปกติตามนี้ ไม่ใช่ว่าจะเสียโอกาสเพียงแต่เขามีตั๋วมีพวกตั๋วเงินได้เข้ามาเล่นเร็วขึ้นเท่านั้นเอง โอเคประมาณนี้ทุกคนทีนี้มาดูวิธีการถอนนะครับผมวิธีการถอน วิธีการนะครับก็เข้ามายัง Binance ก่อนนะแล้วก็เข้ามาที่ตัวของ Binance NFT ตรงนี้นะครับ แล้วกดเข้าไปที่เราต้องมีตั๋วก่อนนะถ้าไม่มีตั๋วก็ไปซื้อนะไปซื้อตั๋วกันมาก็วิธีการก็พิมพ์แบบนี้ก็ได้ VIP หรือ Silver หรืออะไรที่คุณจะซื้อนะครับมาดูโกกันนะราคาไปเท่าไหร่แล้วตอนนี้ ราคาตกลงมาบ้างหรือเปล่าก็น่าจะตกนะ นะฮะนี่ตกลงมาเหลือ อันนี้ราคาบิดไหม น่าจะ fix price แล้วนะครับเหลือ ตกลงมาครึ่งนะจากประมาณเกือบ 200,000 ในวันแรกๆนะตอนนี้เหลือประมาณ 110,000 เห็นไหมฮะ ก็อย่าเสียโอกาสนะครับตอนนี้เหลือในตลาดอยู่ประมาณ6ตัวเท่านั้นเองนะครับต่อไปก็รอบของ Silver นะครับ Silver เรามาดูกันก่อนนะ Silver ตอนนี้ก็จะเป็นรอบต่อไปที่จะได้เล่นกันนะครับก็ราคาปรับลงมาอยู่ที่ประมาณ 21,000 จาก 50,000 ในวันก่อนๆนะครับ ก็ตามนี้นะครับผมส่วนตัวเจดล่ะก็น่าจะปรับลงมาราคาฐานแล้วนะ แต่เราก็ไม่ยอมขายเนาะถือไว้ตั้งนานโอ้โห เหลือ 3,000 กว่าบาทนะครับ นี่ขาดทุนไปแล้วนะครับทุกคน ดูดิ 3,700 ก็ไม่เป็นไรนะครับน้อยเนื้อต่ำใจไม่เป็นไรโอเค ทีนี้วิธีการจะถอนนะครับผมสำหรับใครที่จะเล่นก็มานะครับ มา จากตอนนี้บอกเลยนะ เมื่อก่อนราคา 14,000 15,000ไม่ขายนะครับซื้อมา 6,000 ไม่ขาย 14,000 15,000เหลือ 3,700 จะขายดีไหมเนี่ยฮะ <laughs> โอเค มาดูกันต่อวิธีการจะถอนสำหรับคนที่จะถอนออกมาเล่นนะครับ หรือเอามาซื้อเพื่อจะเล่นก็แล้วแต่นะครับ ก็ อาจจะเพราะว่านี่แหละ ราคาเมื่อพวกตั๋วทองเขาขุดกันมาแล้วมาปรับราคาขายกันนะครับดัมทีขายกันมาก็ทำให้สินค้าต่างๆ ราคาถูกลงรวมทั้งตั๋วด้วยนะครับผม เขาอาจจะคำนวณแล้วไม่คุ้มทุนในการที่จะมาเล่นอะไรก็แล้วแต่นะ อันนี้ไม่ทราบนะครับ ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมมาเองนะ วิธีการจะถอนคุณก็เข้ามาที่ Big Time นะครับล็อกอิน ID คุณให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็เข้ามาที่เดี๋ยวขออนุญาตเข้าใหม่ๆเลยนะBig Time นะครับผม แล้วเข้าไปที่ Marketplace แล้วกันนะครับ มันไม่มีหน้าอื่นเนี่ยคุณก็ล็อกอิน User คุณนะครับ จะขึ้นชื่อตรงนี้มา เข้ามาที่ ตรงนี้นะ เข้ามาที่ตรงนี้ แล้วก็ตั๋วคนอยู่ที่ไหนครับ ตั๋วคุณอยู่ที่ไหน ก็เชื่อมต่อก่อนนะ เดี๋ยวทีนี้ก็มาหาตั๋วของเรานะ ตั๋วของเราก็อยู่ตรงนี้นะครับ กดไปที่มาตัวของ user นะครับ user แล้วก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ก็กดไปนะครับ ถอนออกมาให้ออกจาก Binance นะ ไปอยู่ใน MetaMask นะ เพราะไอ้ตรงนี้มันเชื่อมต่อ Matic กับ MetaMask ถ้าเรากดตาม Big Time แล้วก็กดไปที่ Marketplace ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลงไปที่ตรงนี้ แล้วก็กดตรงนี้ นะฮะเนี่ย อันนี้ก็คือตลาดของ Big Time นี่ตลาดของ Matic ตลาดของ Binance นะครับ ถอนออกมาของเราอยู่ในตัวของ Binance Exchange นะ ก็เข้ามาตรง bsc นะครับผม ก็เข้าไปที่นี่ครั้งหนึ่งแล้วก็ Withdraw แล้วก็ผมเคยถอนตัวของ NFT ออกมาในกระเป๋า MetaMask แล้วนะ ก็มันจะขึ้นมาอย่างนี้ฮะ ก็เป็นค่าที่เราเคยเซตไว้นะครับ ค่าแก๊ส 0.002 BNB หรือประมาณ 24 บาทนะครับ ก็กด Withdraw ไป แล้วก็ confirm ทำแบบเหมือนเดิมนะครับอันนี้ เสร็จแล้วก็รอประมาณสัก3 นาที 5 นาทีโดยประมาณนะครับ เพื่อจะให้ของมันเข้ามาแต่บางทีก็นานกว่านั้นนะ แล้วแต่ช่วงเวลานะครับ ตอนนี้ราคาตั๋วของที่อยู่ในตัวของ Big Time Market ของเขานะก็ราคานี้นะครับ ตั๋วทอง 6,500 ดอลลาร์ ตั๋วเจด290 ตั๋ว VIP เงินนะครับ ก็ 800 นะครับ ตามนี้ ระหว่างนี้ก็รอกันต่อไปกว่าของจะเข้านะ นี่จะของจะเข้าก็ต้องเชื่อมต่อนี้ก็ระหว่างนี้เราเชื่อมต่อนะครับ เชื่อมต่อตัวของตลาดกับไอตัวของ Market ไอ MetaMask เรานะ ก็กดไปที่แลกบัตรตรงนี้นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อกดตรงนี้นะฮะ แล้วก็ส่งคำขอลายเซ็นนะครับ เชื่อมต่อนะครับบางคนก็ตัดอยู่อย่างนี้ใช่ไหมมันจะขึ้นอย่างนี้นะฮะกดตรงนี้นะครับ แล้วก็กด นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ลงทะเบียน ประมาณนี้ เดี๋ยวของเข้ามามันก็จะน่าจะเช็คได้นะครับผม ทีนี้ก็รอเวลานะครับ จนมันเข้ามาแล้วเห็นไหมเนี่ยมันก็เข้ามานะ มันก็เข้ามา นี่ฮะ ก็กดไปที่วิธีการดูนะว่าของเข้ามาแล้วยังก็กดไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดไปที่ my collection นี่ฮะ ตรงนี้นะ แล้วก็กดไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดไปลงทะเบียน เชื่อมต่อกระเป๋าก่อนนี้ของคุณเป็นอย่างนี้นะครับ เชื่อมต่อได้2กระเป๋าก็คือ MetaMask กับ Wallet Connect กดตรงนี้ Connect ไปมันก็จะขอเชื่อมต่อ MetaMask นะครับ แล้วก็กดตรงนี้ นะครับ เสร็จแล้ว ก็จะตรวจเช็คว่าในกระเป๋าคุณมีอะไรบ้างนะครับ ก็คือมีตัวนี้ ซึ่งตัวนี้มันจะไม่ลิงก์กันใช่ไหม My Collection เนี่ย นะครับ มันจะไม่ลิงก์กันเพราะว่ามันไม่อนุญาตให้เอาของจาก Binance หรือของจากตัวของ OpenSea เนี่ยเข้ามาขายในตลาดของมันได้นะ ก็ทำให้ของเนี่ยราคาในตลาดของมันเนี่ยราคาโฟโม่กันอยู่ราคาแพงกว่าตลาดอื่นกันอยู่เยอะเลยนะครับ อ่ะ นี่นะ ก็จะประมาณนี้ นะครับของก็เข้ามาเตรียมตัวเล่นวันที่ 31 นะครับผมเดือนนี้นะครับ สิ้นเดือนนี้ จะได้เล่นของตัวเจดนะครับ โอเค ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามTonnamGGด้วยนะครับ จะเล่นกันให้ดูไม่กี่วัน <laughs> สำหรับใครที่อยากเล่นก็สายฟรีก็มาทำตัวนี้ไว้ได้ แล้วก็หลังจากนั้นก็น่าจะปิดเซิร์ฟเวอร์เพื่อปรับปรุงระบบต่างๆ แล้วก็รอเปิดจริงๆกันนะ โอเค ของทีนี้ของในตลาดเนี่ยก็น่าจะ กลับมาดีขึ้นอีกครั้งหนึ่งเพราะเริ่มจะรู้ระบบการเล่นเกมกันมากขึ้นใช่ไหมหรืออาจจะปรับตกลงมาเพราะคนขุดกันเยอะแยะนะครับ คนเข้ามาเล่นเยอะขึ้น เพราะทั้งหมดนี้ก็หลายหมื่นคนอยู่นะ10,000 กว่าคนรวมตัวนี้อีก14,000ก็ประมาณ 28,000เกือบ30,000นะครับ ที่เข้ามาเล่นในวันนั้นนะก็ ของก็น่าจะหายไปโดนขุดออกไปเยอะนะดังนั้นก็น่าจะในตลาดเนี่ยก็น่าจะ วุ่นวายกันใช้ได้แหละว่าจะอะไรกันยังไงนะ โอเค วันนี้ไปก่อน ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามTonnamGGด้วยนะ ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีครับผม